อวบงามๆ เนาะจ้ะ ต้นสวยนะเนี่ย ขออนุญาตน้องแล้วเด้อจ้า <laughs> ขออนุญาตน้องทางนี้ละจ้ะ น้องตรี พี่วามาเก็บผักหน่อยนะคะ ขอโทษนะ พี่วาไม่ได้ไปหานะคะ เดี๋ยวมื้อหน้าพี่วามาหาใหม่เด้อ มันต้องยอดอ่อนๆ อย่างเงี้ยนะคะ ถึงจะอร่อย ไปเก็บไปมื้อนั้นน่ะเบิดแล้ว ว่าเอาแกงขี้เหล็กเนาะ มันขมอำลำอำลำ ขมแฮงโพด อุ้ย แต่มันชันมากเลยค่ะ ชันชันแหม ยอดสวยอะ เดี๋ยวจะไปดูทางโน้นว่ามีไหม ทางโน้น ทางโน้นค่ะ นี่ก็ เดี๋ยวนะคะ ยอดงามๆ เดี๋ยววาจะมาหาน้องก็หาน้องตรีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้วาไม่ค่อยมีรถ แฟนวาแกเอารถไปใช้ วาก็เลยเดี๋ยวเอาไว้วันไหนที่ และอีกอย่างช่วงนี้วางานเยอะมาก วาทำงานเกือบ 100% นะคะ เพราะว่าวาจะรับงานพิเศษที่อื่นด้วยค่ะ ยอดอ่อนแฮง อือหือ อุ๊บ อ่อนคักเลย ยอดงามๆ ว้าว ยอดงามๆ อีหลี ยอดอวบๆ นะคะ ยอดตรงนี้ อวบขนาดเลย ซอกแซกเข้าไปนะคะเนี่ย ยอดงาม ทางชันมากเลยนะ <laughs> เด้งเด้งเด้งเลยแหละ
ครับอัน คนเดียวบ่เป็นหยังเป็นยังครับ
<laughs> โอ้ย ชันมาก ฮุบ สวย ยอดสวยมาก โอ้หักดังพวกพวกเลยนะ นี่มันต้องยอดอวบๆอย่างนี้เนาะ คือมันทางมันชันจริงๆ จ้า ค่ะ
โอ๊ยขึ้นได้เนี่ยเอาเนี่ยมา ขนาดเขาโตใหญ่
วาย
บ่เป็นอย่างเดียวมันมีกล่องปีนเอาปีนเอา
เขาพริ้วเขาพริ้ว ปวดพักนะ ของ
จังว่าเดินอย่าเดินผ่าน
เอาเดินดีๆ เอ๊ะถุงผักพี่อยู่ใส่ปะ
โอ้โหไม่ต้องถาม
เอาเหรอ โอ้ยนี่อวบมากเลย ดีดี
มานอนเอาด้วยนะคะ
<laughs> นอนเอา เอาแบบไหนคะ
ไม่ นอนตัดผักไงต้องนอนตัดผักไง
ถ้านอนเอามันวะ มันเป็นติกลิ่งอีหลีเด้ ถ้านอนเอา โอ้ยความชันนะคะ ดูความชันนะคะ สวย นั่นนะ ไปเก็บข้างบนก่อน ว้ายแม่เจ้า ฮึบฮึบ โอ้อวบสวยจริงๆ Oh my god อุ้ย พรามาหน้าพาพรามาเก็บมากเลยนะเนี่ย ลูกสาวก็หักโหมเรื่องเรียนจ้าง มึงเด้อ ชันอย่างนี้เลยนะคะ อ๋อ เดินดีๆเด้อสู ทางมันไม่อำนวย เฮ้ย ถอยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้โหเม ทางนี้ชันมากเลย แต่เห็นมันสวยอะ <laughs> ไม่รู้ <laughs> ตัวเบาหวิว ฮะ <laughs> โอ้โห สวย สวยมาก ฮะ <laughs> โอ้ยนั่นแม่ ทั้งเทิงกับงามทั้งลางกับงามเลยสู เออ อวบคือคนปีนเนี่ยแหละ โอ้ยสวย อะไรไหม อุ้ย มันสวยนะคะสวยมากเลย โอ้ยเดี๋ยวขอนั่งแน่มันยาก อวบมาก อุ้ย พี่ปองเอาไปปลูกไหม อ๋อ อ๋อ ซิลอน เดี๋ยวนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคอยสิลน โทรศัพท์กับห่วง เดี๋ยวเด้อ คอยสิลนนี่ลีเด้อ เดี๋ยวเด้อจ้ะมาขอ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว เนี่ยนะคะ ว่าจะหล่นว่าจะหล่น ว่าต้อง โอ้หาที่ปีนก่อนเด้อสู โอ้ย <laughs> ก้อยสิหล่นนะ เอามันสิหล่นอีหลีเด้ บ่ได้สินอนไหมเมื่อกี้อะ พอดีมันเพราะมัน แบบมันเฉียงใช่ไหม ก็เลย โอเคค่ะเดี๋ยวจะ เย็บดีๆ เด้อค่ะเนี่ยค่ะ มันชันนะคะชันมาก
ทำอะไรกัน
กันคนเด้อสิหล่นย่าเด้มันทางชันอีหลีเด้
เออ
ชันมากพระเจ้า
น่ากลัวมากดูสินะ
โอ้สวย
สวยมาก
เนี่ยดูสิสวยมากเลยเนี่ย
เออสวย
เนาะ เอา
สวย
<laughs> อย่างเนี่ย
เนี่ยสวยเนี่ยสวยเนี่ยคนเก็บเนี่ยสวย เนี่ยคนเก็บสวย
ขอบคุณค่ะ สวยมากเลยเนี่ยดูสิเนี่ย
อันนี้เก็บหญ้าหรือเก็บผักคะดูสิ
เก็บหญ้า
ค่อยละเงิด ปวดโผล่โมโอ้ย ฉันมาทำอะไร
จักแล้วมันอยู่ในยาเนาะ
สวยก็สวย
ดึงปืดดึงปืดแล้วมามา
การเก็บผัก เอาแย่งกัน
เอา
เอา
มาแม่มาแม่
เกินไป
มันสวยอะ
เก็บผักที่โลดผง ของพวกลาว
พวกเรา
ดูสิสวยอวบ รักเขาก็เลยมาเก็บผักบนเขาอะค่ะ นี่ค่ะผักอันนี้ค่ะ
เขาก็เลยมาเก็บผักบนเขา
ผักตัวนี้ค่ะ ในผักอันนี้นี่แหละค่ะ รักเขา รักเขานะคะ ใช่ โอ้ย
ก็ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วเด้อจ้า ใส่เบิ่งเด้อจักอัน ได้แต่ยามา <laughs> เดี๋ยวให้ดู เบิ่งเด้อ จักเก็บยาหรือเก็บผัก ได้หลายอยู่ผู้เดียว <laughs> เอ้ยพะนะหลายกระดอได้เนี่ย ไปเก็บแล้วอันทายใดบ่เท่าบ่หลายเท่าใด ผู้ใดเก็บเนี่ย <laughs> ยอ Sport off
อ้าทั้งรากทั้งโคน โอ้ย
โอ้ยคืองามแต่วะ
โอ้ยเนาะ เบิ่งพุ่นนะ
อ่อนเนี่ยนะ โอ้ตัดเลยดิ โอ้ยแก่ดิ
เหนียวตรงกลาง
ขนาดยังมีการหวงเด้
คือเดี๋ยวเขาเสียดาย
มีการเสียดาย <laughs> เสียดายค่ะคือตอนนี้มาทำความสะอาดนะจ๊ะ เบิ่งเด้อโอ้ยได้หลายเนี่ย ถ้าเรามัดขายเป็นมัดมันเนี่ยจะมีคนซื้อไหม เนาะ เป็นจะขายได้เนาะ ไปอันนั้นแล้วก็บัดนี้อัน แบตเบิร์ดเนี่ยมาแบตโทรศัพท์เบิร์ด
จริง อร่อยเนาะ ไม่ได้หาง่ายด้วยนะคะ
ใช่หาไม่ได้ง่ายๆนะคะเนี่ย
เป็นยังไง
ได้เงินบ่เงินบ่
บ่ไปนำหมาเบิ่งเด้อใครสิรับผิดชอบ เลขสองถุงพุ่นน่ะ
นี่นะคะอันนี้ที่วาลวกไว้แล้วนะคะ อันนี้ลวกใส่ถุงไว้ เอาไว้กินช่วง winter ได้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปฝากเพื่อนด้วยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ วาว่าจะลองคั้นส้มดูนะคะ เดี๋ยวจะเอาเกลือมาแช่ก่อน สิลองคั้นส้มเบิ่งเนาะ ว่าเดี๋ยว สิอันนั้นมาเบิ่งแล้วว่าบัดนี้มันสิเป็นแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะ ก็ เอาละค่ะคลิปนี้วาก็ขอตัวไปก่อนนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาววาวา by Norway ด้วยนะคะแล้วก็ อีกช่องหนึ่งของวาก็คือ From the Kitchen วาชวนชิมนะคะ ก็ ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ